สวัสดีครับ earnaunhunsa Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมมีเรื่องราวของสาวดีใจขายของได้ สุดท้ายถึงกับน้ำตาตกใน มาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมรับฟังนะครับ ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สาวดีใจมีคนมาซื้อกระเป๋า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนภัย หลังจากมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งได้โพสต์ภาพธนบัตรปลอมที่ได้รับมาจากลูกค้า พร้อมระบุข้อความว่าช่วยกันรีทวีตค่ะทุกคน เราขายของแล้วเจอแบงค์ปลอมเกือบหมื่น โอ๊ย คือหน้าชาไปหมดเลยอะ น้ำตาคลอเลย พิมพ์ไปมือสั่นไป คนที่ทำคือใจคอทำด้วยอะไรอะ เนียนแบบเนียนมาก นี่ถ้าไม่เอาไปฝากธนาคารคือจะไม่รู้เลยนะ นอกจากนี้ยังโพสต์ระบุเพิ่มเติมอีกว่า นอกจากจะได้กระเป๋าฟรีแล้ว ยังได้เงินทอนไปอีกเจ็ดร้อยบาทด้วย ไม่ไหวแล้วอะ เครียดจนจะอ้วกแล้ว อันนี้เป็นภาพแบงค์ปลอมที่สาวรายนี้ได้รับมานะครับ ก็เนียนจริงๆนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวรายนี้สู้ต่อไปนะครับ และผมขอแนะนำเบื้องต้นให้ไปหาซื้อไฟฉายตรวจธนบัตรปลอมแบบในภาพมาใช้ก็ดีนะครับ ราคาไม่แพง ส่องแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากยูไลท์ข่าวดัง เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ